ใกล้ชิดธรรมชาติ
ตามมาได้เลยนะครับ
เบลเนี่ย
กูใช้ไม่ได้ตรงนี้แหละ
เกือบยี่สิบองศานะ
อย่าปั่นครับอย่าปั่น ลงต้นกล้ารดน้ำได้เลยนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับตอนนี้เราอยู่ที่แกรนด์แคนยอนราชบุรีครับกับภารกิจที่วันนี้ Great Wall บอกให้เราเอาคันนี้มาทำแทงคาน่าแข่งกับพี่โค้ก Cokey P ก็เดี๋ยวลองดูกันจับเวลาแข่งกันมี challenge นิดหน่อยแล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยวันนี้ผมจะพา tank 300 คันนี้ครับ ที่มีประสิทธิภาพในการออฟโรดมากๆเนี่ยไปพิชิตยอดอะไร โอ้โห
กำลังกำลังมันเลยเนี่ยกำลังมันเลยรอบ
คุณเห็นยอดเขาแกรนด์แคนยอนบนนู้นป่ะเดี๋ยววันนี้ผมกับโค้กจะพา tank 300 คันนี้ครับขึ้นไปบนนู้น น่าจะเป็นคน ไม่กี่คนแล้วกันที่มีโอกาสได้ขึ้นไปเพราะยากมาก
ไม่เคยขึ้นมาสูงขนาดนั้นนะไม่ว่าจะทริปไหนนะ
เราจะมาเล่นอยู่แค่ยอแยแถวนี้แหละแต่วันนี้เราจะขึ้นไปบนนู้นที่มีธงโบกสะบัดพัดปลิวไสวอยู่ไม่ง่ายบอกเลยว่าไม่ง่ายเพราะคุณดูทางมันแบบน่าจะเป็นออฟโรดที่ดุเดือดมากๆแล้วนี่มันแบบน้องใหม่ไง
มันเป็นฝุ่นแบบฝุ่นเนี่ย
ละเอียด
ดูด้านหลังเนี่ยอ่ะ
พาคุณไปดูว่าความโหดของเส้นทาง
มันเกิดอะไรขึ้น
มีการปลูกต้นไม้
ขุดหลุมไปแล้ว
ปลูกต้นไม้ยากมากแล้วก็เมื่อกี้ได้ลอง survey พื้นที่คร่าวๆเนี่ยต้องบอกว่า นี่ครับมองเหมือนจะเป็นพื้นอัดแน่นๆใช่ไหมแต่มันความเป็นเหมืองอ่ะมันเป็นฝุ่นเป็นทรายละเอียดหมดเลย นะครับวันนี้อย่างที่บอกไปแล้วเราจะไปพิชิตด้านบนกันแล้วก็จะมาแข่งกับโค้กเรื่อง challenge นะฮะแทงคาน่าใครจะทำเวลาได้ดีกว่ากันเพราะรถคันนี้มันมีโหมดการขับขี่นะครับมีขับสองนะครับ part time ขับสี่มีขับสี่ all wheel drive มี four low มี four high ในแทงคาน่าเนี่ยเราจะได้ลองนะครับการขับขี่แบบสองล้อนะครับการขับขี่แบบสี่ล้อในโหมดต่างๆไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตหรือ sand ดูซิว่าขับขี่ในทางกรวดๆล้วนๆแบบนี้แบบ gymkhana แต่เป็นแทงคาน่าจะสนุกสนานแค่ไหนจะทำได้ดีแค่ไหนและนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปพิชิตกันข้างบนนู้นกับ ยอดเขา ของแกรนด์แคนยอนที่บอกว่ายังไม่เคยเห็นใครขึ้นไปกันสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้เตรียมตัวให้พร้อมไปด้วยกันครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับของรูทที่ทางทีมพี่มิตรขับซ่าได้วางเอาไว้นะฮะต้องบอกว่าทางที่ขึ้นไปบนนู้นโหดมากนะ จุดสูงที่สุด ของ แกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับ บอกเลยว่าเส้นทางที่เตรียมไว้เนี่ยได้ใช้ขีดความสามารถโหมดการขับขี่ขับสองนะครับขับ โฟร์ High โฟร์ Low Tank Turn นะครับตัว Cruise Control Off Road ทุกอย่างเนี่ยได้ใช้ครบทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยจะช่วยเราผ่านอุปสรรคได้ดีแค่ไหนเขาบอกเลยว่าต่อให้ระบบรถเยอะแล้วนะ แต่ก็ยังมีคนที่แบบติดลมติดอุปสรรคอยู่เหมือนกัน คนนั้นก็อาจจะเป็นผมเอง เมื่อกี้พี่โคเขาแบบโคตรมันเลยอ่ะ คือทางมันแบบ เดือดมากๆสำหรับการลุยออฟโรดเนี่ยถือว่าทางที่เขาเตรียมมาให้วันนี้ดุเดือดมากๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาในโหมด All Wheel Drive นะครับ ไปลุยมุดน้ำกันขับสี่ ไหลไปคันเร่งเนียนๆนะฮะ ตรงนี้น้ำน่าจะลึกประมาณมิดล้อนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องบอกทุกคนคือแท้งเนี่ยมันเป็นเทอร์โบไฮบริดก็จริง แต่เขามีการดีไซน์เรื่องของสายไฟเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยให้มันอยู่สูงนะครับ ท่อ intake เองก็เหมือนกันนะ ท่อ intake เขาอาจจะอยู่ใต้ฝากระโปรงหน้าครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เซน ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ก็จะสูงเลยระดับน้ำในระดับที่แบบมั่นใจได้นะครับ มีเบาะเป่าเย็นด้วย เสียวตูดจัง โอ้โห ตรงนี้นะครับ ข้างล่างแบบเป็นร่องหินโหดๆเลยนะ ดูดิ ต้องใช้มุมมองผู้พิชิตนะครับ ช่วยในการมองเห็นร่องหิน ที่มันเป็นร่องน้ำต่างๆเนี่ยจะทำให้ขึ้นง่ายเยอะนะครับ ดูลายได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าบางทีมุมเชิดเนี่ยฝากระโปรงหน้าครับมันบังลาย ใช้ตรงนี้ช่วยได้เยอะ แล้วกล้องของเขาเนี่ยที่เป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาถือว่า คมชัดมากๆ อย่างกับกล้องมือถือ มองเห็นยันเมฆยันพระอาทิตย์อย่างเงี้ยถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ตรงนี้ครับลงทางชัน four low เหรอตรงนี้นะครับค่อยๆเบรกลงไปนะ ชันมากนะ ในหน้าจอเนี่ยมุมกระดกประมาณ ยี่สิบสาม องศา นั่งแบบชันจัดๆเลย โอ้โห ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า องศานะครับ มุมโหดมากนะเมื่อกี้ ได้อันนี้ช่วยไว้เยอะเลยนะโค้ก
อืมจอ
จอเนี่ยเพราะเมื่อกี้เรามองไม่เห็นอะไรเลยนะ
ไม่มีจอไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ใช่ครับ
น่าจะเหมาะกับการขับแบบออฟโรดมากกว่าออนโรด
จริงๆครับคือสนุกมากสำหรับการขับขี่บนออฟโรดมัน
จริงป่ะ
entertain ดี
เออ
มันไม่ยากมากเกินไป ถ้ามี
ใช่
skill ซะหน่อย ถ้ามีประสบการณ์ซะหน่อย คือไม่ได้ต้องเก่งเลยอ่ะ
อืม
คือตัวรถก็ไม่ได้บอกว่าระบบออฟโรดของเขาเนี่ยวิเศษวิโสกว่าใครนะแต่ที่จะบอกกันตรงๆชัดๆ
เออ
ก็คือมันช่วยอำนวยความสะดวก ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในการลุยออฟโรดที่วันนี้
อืม ใช่ อืม
สนุกขึ้นแล้วกัน
ไปได้ง่าย
ความเครียดน้อยลง
อืมกล้องอ่ะมันตอบรับกับการทำงานกับการขับทุกอย่างนะ Ken ดูเด่นป่ะ
กับโหมดการขับขี่กับระบบขับเคลื่อนที่ใช้นะครับ
เออ อืม
นี่ผมปล่อยให้เป็นการทำงานของตัว Off-Road Cruise Control เลยนะ
อืม
มันจะมีระดับที่เลือกได้อยู่นะครับ
มุมดี
มันก็จะไปแบบ four low นะ เนียนๆไปเลย ตรงนี้มีหลุมนิดนึง
อืม
นะครับ ดูซิว่าเขาจะจัดการยังไง โอ๊ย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 เฮ้ย
เนี่ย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 
โอ้ เมื่อกี้เห็นป่าวว่ามันมีอาการฟรีนะแต่เขาก็จัดการต่อได้เลย
มันไปได้ อืม
เนียนๆเลยนะครับ แล้วก็เบรกคาไว้ก่อนได้ด้วยนั่น tank turn tank turn นะครับ เราเปิด Off Road Cruise Control ไว้อยู่เนี่ย
อืม
แล้วจังหวะที่เราเจอทางหักศอกนะครับ เรากำลังไต่ขึ้นไปครับฟึบไต่ขึ้นไปครับ ค่อยๆนะฮะ ค่อยๆนะ โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลย ถ้าไม่มีกล้องรอบคันนะ อันนี้คือเจ๋งมาก
อืม
แล้วมันเป็นทรายล้วนๆอย่างที่เราบอกอะแล้วมันฟรีทิ้งนะครับ เมื่อกี้มันคือแบบทำให้ท้ายรถอะมันมันไม่หมุนอะ
เออ คือวงเลี้ยวแคบนะ
ใช่
เออ แล้วมันทำให้แบบเราสามารถไปได้แล้วกล้องเนี่ยอา Ken ดูดิ
กล้องชัดมาก
ตรงเนี้ยถ้าเกิดออกซ้ายไปนิดนึงตกผาไปแล้วนะ
ใช่ แล้วผมชอบคือกล้องที่อยู่มุมซ้ายขวาของกันชนหน้าเนี่ยครับ
เออ
มันทำให้เราเห็นเหวกับผาซ้ายขวาหมดเลย
เออ ใช่ ไม่งั้นถ้าเกิดไม่มีกล้องเนี่ยเมื่อกี้เข้าลายผิดตกได้นะ
ใช่เลยครับ
ตรงเนี้ยค่อนข้างอันตรายนะต้องพูดอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
ครึ่งทางกันแล้วครับ ยังมีอีกครึ่งทางที่ต้องไปและทางมันจะยิ่งชัน ยิ่งโหด ยิ่งร่วนหินลอยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ four low กันอย่างเดียวยาวๆตลอดทาง
พิสูจน์แรงม้าแรงบิด
ไปครับ หกร้อย กว่านิวตันเมตรขึ้นไปเลย
อืม
four low ขึ้นไปสบายๆ โอ้มันเนียนมากเลยว่ะ
นี่เพื่อนๆดู
เสียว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 
อืม
ไปไปไป
โอ้
เฮ้
ย
ยกูเสี่ยวมาก
โอ้ย เหี้ยฝั่งซ้ายนี่เหวไอ้เหี้ย
ขวาก็เหว
ไอ้เหี้ย
สุดยอด อ่ามาถึงแล้วนะครับ ยอดสูงสุดที่รถจะขึ้นมาได้ของแกรนด์แคนยอนราชบุรี ผมบอกแล้วผมแทบไม่ได้แบบใช้ skill อะไรมากมายเลยพาเราขึ้นมาได้สบายๆ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างล่างกันครับโอ้โห เป็นไง บอกแล้วว่าพาขึ้นมาจุดสูงสุดของแกรนด์แคนยอนราชบุรี
ไม่เคยขึ้นมาขนาดนี้นะ
คือ ใช่รถพามาที่นี่หลายครั้ง
เออ
ไม่เคยขึ้นมาถึงจุดที่สูงที่สุดที่รถจะขึ้นมาได้
เนี่ยคือถ้าเกิดขึ้นมาแล้วก็คือไม่ใช่รถแล้วแหละ
งั้นต้องเดินเดินป่าแล้วแหละเดินยังยากเลยต้องโรยตัวแบบโหดๆแล้วแหละ
ต้องเดินต้องเดินเอาแล้วเออ
แต่ว่านี่ครับ เราใช้แท้งสามร้อยขึ้นมาถึงยอดเขาของแกรนด์แคนยอนราชบุรีจริงๆ
คือระบบรถกับตัวขุมพลังแล้วก็ drive train ครับมันทำให้เราสามารถขึ้นได้ง่ายนะ
ครับ แรงบิดมันคือเหลือเฟือมากๆแต่ว่านอกเหนือจากพละกำลังของเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไฟฟ้าเทอร์โบไฮบริดของเขาแล้วเนี่ย
เออ เออ เออ
อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้มากคือกล้องรอบคัน
เออ
ระบบ four low drive mode ต่างๆ
คือ คือระบบทุกอย่างที่เขามามันใช้ได้จริงหมดเลย
มันช่วยให้การขับขี่มันง่ายขึ้น มันสนุกขึ้นแล้วก็ความเครียดน้อยลง
อืม
คือบางคนขับออฟโรดทั้งวันหรือว่าเนี่ยพามาครอบครัวมาเที่ยวลุยสนุกสนุกแบบเนี้ย
อืม
แล้วตอนเย็นต้องไปตั้งแคมป์ต่อ
เออ
ถ้าออฟโรดแบบ โหดๆมากๆเนี่ยมันอาจจะแบบเครียด
มันเครียดนะแล้วก็รวมไปถึงช่วงล่างด้วยถ้าเจอแบบช่วงล่างออฟโรดสมัยก่อนเป็นกระบะที่
ใช่โอ้โหใช่ ครับ ตั้ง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 ใช่ครับ
ดีไซน์มาเพื่อเป็นออฟโรดอ่ะ มันตั้งตั้งแต่นี่มันอาการมันไม่เยอะขนาดนั้นนะ
มันนุ่มนวลมากแทงสามร้อยถือว่าพิสูจน์แล้วกับการพิชิตยอดเขาแกรนด์แคนยอนราชบุรี
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณกลัวเรื่องการขับออฟโรดผมว่าคันเนี้ยช่วยให้คุณกลัวน้อยลงได้เยอะมาก
มาก แม้ว่าคุณจะไม่เคยขับก็ตาม
มาก ใช่
สำคัญเลยคือถ้าเจอทางร่วนหรือต้องลุยน้ำคันเร่งเนียนๆแค่นั้น
อืม หรือถ้าเกิดกลัวว่าเท้าจะไม่เนียนก็เปิดออฟโรด cruise ก็ได้
ออฟโรด Cruise Control เนี่ยคือโคตรระบบที่งงมากว่าฉลาดมาก
ดีจริงดีจริงเออ
ล้อฟรีทิ้งติดปั่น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 เขาจัดการพลังให้หมดเลย
แล้วมันส่งกำลังแบบเนียนอยู่แล้วไงความเป็น
หน้าที่คุณแค่
cruise control
จับพวงมาลัย
concentrate กับพวงมาลัยอย่างเดียว
แล้วก็ดูกล้องว่าข้างหน้าเป็นเหวหรือเปล่า
เออ อืม
อย่างเมื่อกี้เป็นเหวขึ้นมาเจอ tank turn
พรึดก็ก็อาจจะเบรกยั้งนิดนึงแล้วก็
นิดเดียว
ตีพวงมาลัยใหม่ให้มันเข้าลายแค่นั้นเอง
อันนี้คือสุดยอดมากว่าระบบทุกอย่างที่แทงสามร้อยให้มาทีแรกนะ
ง่ายมาก เออ
ต้องบอกว่าเห็นระบบแล้วต้องบอกว่า ให้มาไม่ได้ใช้หรอกเอางี้ดีกว่า
จะจะใช้จะจะใช้ได้จริงหรือเปล่า
ใช้ตอนไหนไม่ได้ใช้หรอก
เออ เออ
พอมาลองขับจริงปุ๊บสุดยอดเลยแต่วันนี้จะไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวเรามี
เออ
challenge กันอีก
มีอีกเยอะเออ
มี challenge กันอีกที่บอกเลยว่างานนี้ผมกับโค้กมีเดิมพันกันด้วย
ไป เออ
และเดี๋ยวตอนเย็นพาไป camping กัน
โอเคครับผม
ขึ้นรถกันครับ
ไป
ไปกัน และ challenge ที่คุยกันไว้โค้กบอกเลยวันนี้ไม่ยอมง่ายๆหรอก
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยป้ายสตรงสตาร์ทคืออะไรเนี่ย
อ่ามันเขาเซตไว้ให้เป็น Tank Khana เป็น gymkhana ที่ไม่ใช่ทางปูนทางยางมะตอยเป็นทางออฟโรดที่ไม่ใช่เรียบๆด้วย
แทงขัน เราลอง gymkhana มาทุกรุ่นทุกรถเขาก็จะเป็นแบบวาง
อ่า
pylon
อ่าซ้ายขวา
พุ่งตรงออกไปซ้ายขวาหมุนเป็นเลขแปดแล้วไปจอดในช่องใช่ไหม
อันนี้เราจะเห็นเลยว่าเป็นทางลาดลงเขาลาดลงเขาเสร็จหักซ้ายลุยน้ำอีกสองแอ่ง
มีน้ำด้วย
มีสไลด์ซ้ายนิดนึงแล้วก็ต้องขึ้นเนินอีก
เออ อ่า
ทางค่อนข้างโหด
คือเขาดีไซน์มาเพื่อสไตล์รถแบบนี้แหละ
อ่า
แล้วก็ condition ที่เรากำลังนัดกันมาก็คือ
ครับ
เราจะใช้ในพื้นฐานเดียวกันคือใช้โหมด normal แล้วก็เ ป็น all wheel drive เกียร์
normal all wheel drive
D ปกติเลย
ครับ
จะได้รู้ว่าตัวรถเนี่ยสามารถไปได้ขนาดไหนตัวรถช่วยเราได้ขนาดไหน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาจับเวลากันดีป่ะ
ใช่เอาเอา normal นะแต่ว่าจริงๆอย่างที่บอกเขามีอีกเจ็ดโหมด
อ่า normal นะ เออ โอ้โหเจ็ดโหมดเยอะมากอืม
ให้ได้ใช้ ถ้าอยากเอามันๆจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเป็น sand ที่จะแบบว่าตะกุยได้มากกว่า
คือตรงเนี้ยจะบอกเฮ้ยพี่โค้กพี่เคนไม่ใช่ sand นี่ไม่ใช่ทรายนี่
ครับ
อาจจะไม่ใช่ทรายแต่ลักษณะของหินมันคล้ายๆคือมันจะเป็นร่วนๆเออเป็นกรวดร้อยมันก็สามารถใช้ด้วยกันได้
มันเป็นกรวดลอยใช่ครับ ถ้าได้ sand เนี่ยก็จะมันมีอาการสไลด์มีอาการปัดอะไรที่มากกว่า
ท้ายปัดปัดแล้วรู้สึกว่าการส่งกำลังของคันเร่งตัวโหมด sand อ่ะมันจะสนุกกว่าแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะไปได้เร็วเออมันจะพุ่งๆหน่อยนึงอ่ะเอาเป็นว่าเริ่มก่อนดีกว่าป่ะเป่ายิงฉุบใครโดนก่อน
ครับ ใช่ มันจะล้นๆหน่อย พุ่ง หนึ่งสองออกนะ
หนึ่งสองนะ
อ่ะไปนะไปฉุบหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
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 เฮ้ย มันจะเกินไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง เอ้ยหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สินมึงเสมอกันอ่ะ
คนจะไหมอ่ะอันเนี้ยจบแน่นอนหัวก้อยอ่ะ
อ่ะ
เอออ่ะ
ก้อย
ก้อยอ่ะ
ก้อยคืออะไรถูกชนะหรือแพ้
มึงไปก่อนแล้วกัน ตามนั้น
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูโค้กกันเดี๋ยวผมจับเวลาแล้วมาดูกันครับคนแพ้เนี่ยมีบทลงโทษเดี๋ยวให้กินอ้อยใจ
อ้อยใจคืออะไรวะ
น้ำอ้อยกันบริสุทธิ์จากนครปฐมไปเดี๋ยวจับเวลาให้โค้กแล้วดูกันครับว่าใครจะทำเวลาในการขับขี่แทงคาหน้าได้ดีกว่ากันวันนี้บอกแล้วสนุกสนุกชิวๆ
แข่งจิมคาน่ากันดูซิว่าเป็นยังไงผมหัวออกก้อยไงนะทายหัวก้อยไงผมได้ก้อยก็ได้ขับก่อนเดี๋ยวไปดูซิว่า รอบนะฮะรอบจิมคาน่าหรือแทงคาน่าเนี่ยผมจะใช้ระยะเวลากี่นาทีนะครับไปไป สาม สองหนึ่งไป โอ้โห โอ้โหโอ้โหดูดู ดู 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 นี่ดู ดู ดู
ยอดยอดยอดอยากขับสักห้ารอบอยากซ้อมก่อน ไม่มีให้ซ้อมเลย
โอ้โหตัวรถก็ไปได้ง่ายมากนะ โหมดการขับขี่เขาก็แค่โหมด normal all wheel drive ไปนะฮะนี่ใส่ไปเต็มๆเลยดูดิว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ โอ้โห ไปไปไปโอ้ตรงเนี้ยหนักนิดนึงตรงเนี้ยหนักนิดนึงนะต้องตีวงนิดนึง ขึ้นเข้ามา ขึ้นมา
เอาเรื่องว่ะสามแปดจุดหนึ่งหก โอ้โห สามแปดหนึ่งหก
สามแปดหนึ่งหก
โอ้โห หลุดกลวยมีหลุดกลวยแน่เลยไม่หลุด
เมื่อกี้เมื่อกี้ลงน้ำไป เฮ้ยมันเป็นเหวเงี้ยวะ
แล้วลูดลงไปอย่างเร็วเลย
อ่ะไป
ผมทะลุสี่สิบแน่เลยทางแม่งเสียวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งเวลาให้ไป
มาครับ โอ้โหเมื่อกี้เวลาโค้กถือว่าดีมากเลยนะเพราะว่าไม่ได้ซ้อมนะครับ ดู sighting ทีเดียวแล้วเอาเลย ฉะนั้น ผมไม่เกินสี่สิบถือว่า happy เดี๋ยวกินอ้อยใจเองก็ได้
เมื่อกี้ผมขับไปนะฮะเคนบอกว่า สามสิบแปดจุดหนึ่งหก น่าจะประมาณ สามสิบแปด วิจุดหนึ่งหก ใช่ไหมเดี๋ยวดูเคนกันไม่รู้มันพร้อมหรือยังนะสาม สอง ไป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  แค่หยับหลอกขออีกทีนะ
โธ่เอ้ยเจอเพื่อนหลอก
เอาใหม่เอาใหม่มองไม่เห็นเนี่ยไปนะสาม สองหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห ออกวิวไรพลังออกวิวไรครับ โอ้โห
ไม่ใช่อะไร กระเป๋ากล้องกูอยู่ในรถเนี่ย
มันว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
สามสองจุดสองศูนย์แม่งแม่งเร็วกว่าผมเท่าไหร่วะสามแปดหกหกวิ
ยังไงวะเนี่ยโอ้โหขับยากมาก เพราะว่า มันเจอสภาวะที่หลากหลายมากนะครับเจอหลุมเจอเดินดักเจอ เข้าใจแล้วว่าแม่งยากยังไงฮะ
ไม่เกรงใจกระเป๋ากล้องเลย <laughs> ให้ทายให้ทายกี่วิ
ไอเล เลแม่งกลายเป็นโคอาล่ามาใช่ไหม
กูกูสามแปดจุดหนึ่งหกใช่ป่ะให้ทายมึงเท่าไหร่
ไม่มั่นใจเลยเพราะว่าเพราะว่ามันมีจังหวะที่เหมือนคันเร่งมันแบบ
ให้ทายเท่าไหร่
traction ตัดบ่อยมาก
ลงลงไปกูจะกลัวแทนกูอยู่ข้างนอก
ผมว่าอะอย่างดีก็น่าจะได้ไล่กันสักสามเจ็ดนะชนะนิดนึงเฮ้ยเกินไปเพื่อน
หกวิ ก็ดูแม่งลงดิ <laughs> ไอ้เหี้ยแต่แต่ต้องบอกก่อนคุณผู้ชมว่ามันมันไปได้จริงนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยเฮ้ยมันช่วยนะมันระบบต่างๆช่วงลงช่วงล่าง
รถช่วยเยอะเรื่องของจังหวะที่ล้อมันฟรีที่มันปั่นน้ำขึ้นมาแล้วมาเจอกรวดข้างบนอย่างเงี้ย traction เขาตัดจนแบบ
เออ
ให้รถแบบนิ่งที่สุดอะ
ใช่
คือเรา มันจะมีช่วงที่ผมว่าทำไม traction มันตัดตลอดเพราะผมไม่ได้ถอนคันเร่งออกมาแล้วมันยังปั่นอยู่
อ่า เออ ก็คือพอมันเห็นแล้วว่าเราลงไปเสร็จปุ๊บแล้วตัว traction ทำงานเนี่ยมันตัดแป๊บเดียวแล้วมันส่งต่อเลย
ครับ ไม่งั้นหมุนแบบ
ไม่งั้นหมุนเลย
ไม่งั้นหมุนแน่ๆหรือตอนที่ขึ้นน้ำมาแล้วเป็นโค้งซ้ายแรงๆครับ
พอถ้าเกิดมันไม่ตัดอะไปเลย เออ
ถ้าตรงนั้นอะ traction ไม่ตัดนะ
เออ
ผมก็เข้าเขาไปเลย
แต่แต่เมื่อกี้นะเพื่อนนะถ้าเกิดเอาตามเวลา gymkhana ที่เขาแข่งกันปกตินะ
ฮะ
เมื่อกี้มึงเบียด pylon กระเด็นเพราะฉะนั้นมึงโดนบทแต่นี่เราไม่เกี่ยวเราเอาสนุกสนุก
ใช่ ผมเห็นอันหนึ่งซ้าย ต่อให้บวกห้าวิผมก็ยังชนะอยู่ดี
ตัว บวกห้าวิก็ยังชนะอยู่นะครับก็เอาเป็นว่าเคนชนะไปรอบนี้เดี๋ยวไปดูซิว่าช่วงแคมป์จะโดนอะไร
แต่จะบอกว่าที่โดน pylon นั้นน่ะถ้าไม่มี
เออ
traction น่ะอย่าว่าแต่เลย pylon เลยผมเลย
หลุดเลยใช่ไหม
pylon ลงไปเลยนะ
มันช่วยจริงมันช่วยจริง
รู้เลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่แคมป์กันดีกว่าแล้วมาดูกันที่ว่าโค้ชเขาโดนอ้อยใจยังไงอะไร
สนุกมาก แคมป์ไฟ ไปดูซิว่า ไป
ไปครับ
โอ้โห
โหเมื่อกี้ต้อนหมาสนุกเลย
เฮ้ยต้นหมาต้นแกะน่ารักหมดเลยนะ
<laughs> ต้อนหมาต้อนแกะ
ตอนนี้
คิดถึงหมาเลยผมอะ
ที่บ้านใช่ไหม้
โอ
ไอ้นี่หมา
ไม่ได้เจอเลย
เขาสั่งแบบสั่งเป็นสั่งเลยนะ
ใช่
ผมโคตรประทับใจเลยแบบสั่งให้เราก็ค้างอยู่งั้นอะยกขาข้างเดียวก็ยกอยู่งั้นอะ
ก่อนที่ แต่ก่อนที่เราจะดึกไปกว่านี้
เออ
ตามกติกาที่เราคุยกันไว้
ตา ตาเริ่มย้อยๆแล้ว
เพลียมากวันนี้ลุยออฟโรดอย่างที่บอกว่า
<laughs>
การขับขี่ออฟโรดเนี่ยมันเหนื่อยนะ
อืม
มันใช้พลังร่างกาย
มันทุกมันทุกอย่างเลย
คนไม่ต่างกับรถเลยใช่
ร่างกายสายตาสมาธิเออทั้งหมดเลย
สายตากำลัง นี่ขนาดว่า tank สามร้อยช่วยได้พอสมควรแล้วนะ
ช่วยได้ให้เราแบบสบายมากขึ้นเยอะเลยเอออืม
เออก็ยังแบบเหนื่อยนะฮะ แต่ว่า ตามกติกาแท้งคาหน้าของเรา
อ่ะ อืม
ผู้แพ้เนี่ยก็จะต้องโดน เอ่อ
เสียงเสียงทำไมเสียงคุณอ่อยๆอะครับ
น้ำเอเวอเรสต์ อากาศมันเย็นแล้วก็แบบ
<laughs>
จะร่วงอยากอาบน้ำนอนแล้วเนี่ย
เสียง เสียงเสียงแบบอยู่ในลำคอหมดเลยนะ
อยากอาบน้ำนอนแล้วเดี๋ยวมันจะมีคลิปหน้าผมจะพาไปสำรวจเขาสวรรค์กับพาไปนี่เลย
เออ เฮ้ย
ตามที่แท้งเลยคือเราจะเอาของไปบริจาคให้กับฐานที่สามของตชด
อ่า
ก็คือแทบจะข้ามไปแดนพม่าแล้ว
คือเขาบอกว่าไอ้ฐานที่สามเนี่ยมันเป็นจะงอยที่มันยื่นไปใน
ใช่ในที่อารมณ์คล้ายๆเหมือนเขาพระวิหารแต่ว่ายังเป็นของฝั่งไทยอยู่
ที่ของพม่าเขาแล้วด้วย เออเรายื่นออกไป เออ
ซึ่งตอนนี้ครับ ตรงนั้นเนี่ยเขาขาดแคลนเรื่องของอ่าบังเกอร์ที่มันผุกร่อนไปตามกาลเวลา
ต้องต้องไปซ่อมเขาบอกเห็นว่าเป็นเหมือนแผ่นเมทัลชีตสีเขียวใช่ไหม
ใช่ครับต้องเข้าไปช่วยเปลี่ยนช่วยอะไรเพื่อให้พี่ๆเจ้าหน้าที่รวมถึงน้ำดื่มอะไรต่างๆด้วย
เออ
เพราะว่าตรงนั้นจริงๆจุดที่เข้าไปอ่ะเขาใช้วิธีจากฮอ
อืม อืม
รถจะไม่มีเข้าไป แต่เดี๋ยวเราจะเอาแท้งเข้าไปกัน
อืม
ก็เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้ก่อนที่จะยืดเยื้อไปกว่านี้ครับ นี่ครับ
อ่า
น้ำเอเวอเรสต์จากนครปฐมอ้อยใจ
โอ้โหนี่อ้อยใจพูดแค่นี้ก็รู้นะ
แม่
ขอดมก่อนดิ
หอมนะ
อืมเฮ้ยมันก็ต้องบอ กว่าเป็นเป็นมันเป็น
fresh fresh นะ
product ของไทยนะใช่ไหมเป็น
ครับผม
product พื้นบ้านที่ถ้าได้ได้รับการสนับสนุนผมว่ามันจะมี signature ของแต่ละจังหวัดเขา
เหมือนของญี่ปุ่นที่เขาจะมีแต่ละเมืองแต่ละอบตที่เขาจะมีน้ำเอเวอเรสต์ที่เยอะแยะมากมาย
อืม อืม กลิ่นอีกนิดนึงนี่ฉีดฆ่าเชื้อได้เลย
<laughs> น้ำเอเวอเรสต์
<laughs> อ่ะลองซะหน่อย
ครับผมคุณแพ้ผมไปตั้งหกวิคุณต้องโดนประมาณนี้
ประ ประมาณ ประมาณนี้มันก็ประมาณแก้วแก้วกึ๊บหนึ่งนะนะ
กึบเดียวขำๆเออขำๆ ขำๆให้มันมีกติกาเฉยๆอ่า
อืมกลิ่นดีกลิ่นดี กลิ่นแบบอ้อยจริงๆอ่ะ อ้อยหมัก
อ้อยใจสี่สิบตากล้องหน้าอยู่
ขนลุก <laughs> อุ้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยขึ้นขึ้น <laughs> อ่ะ
อ่ะ อ่ะ ระหว่างที่เขากำลังดีกรีขึ้นอยู่
อ่ะ
สรุปกันหน่อยดีกว่าวันนี้นะครับกับ
เออ
tank สามร้อยในกิจกรรมที่เราบอกเลยว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครได้ทำคือการขึ้นไปพิชิตยอดเขาแกรนด์แคนยอนและแทงคาหน้าที่โอ้โหมัน
มันมันจริงนะและและต้องบอกกันเลยว่าทริปเขามาเนี่ยเป็นสื่อมวลชนหลายสำนักแต่เขาแบ่งมีแค่
มันมันมาก ครับ
Gear Up กับ Cokey P ที่ได้
กิจกรรม อืมได้ทำแบบนี้ใช่ใช่
ตรงแทงคาน่าตรงนี้นะ เออแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปบางคนไปวัดความชันบางคนไปขึ้นเขากระโจมใช่ไหมแตกต่างกันไปแต่เราก็ได้ลอง
ครับ ครับ ใช่แล้วก็จะไม่ได้มาอวยว่าเฮ้ย
เต็ม
tank สามร้อยวิเศษวิโสยอดเยี่ยมเป็นรถออฟโรดที่แบบ capability สุดยอด
ๆอ่า
มันก็ยังมีจุดที่เรารู้สึกว่า ยังทำได้ดีกว่านี้
อ่า
อย่างเรื่องของคันเร่งที่รู้สึกว่าเออมันไม่ direct เท่าไหร่นะครับพวงมาลัยเนี่ยโอเคแล้วสำหรับการขับขี่แทงคาน่าคือได้เห็นเลยว่าอุ้ยพวงมาลัยเขาใช้ได้นะ
อืม อืมอืม พวงมาลัยโอเคเลยนะระดับหนึ่ง
ช่วงล่างออฟโรดประทับใจนะ
แต่ on road มันยัง
แต่ออฟโรดยังมีเรื่องของช่วงล่างที่รู้สึกว่าทำซะหน่อยเปลี่ยนสักชุด
อืม ซึ่งซึ่งอันนี้ผมมองว่าเดี๋ยวในอนาคตถ้าเขาได้รับ feedback แบบเนี้ยเยอะๆอาจจะอาจจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่า
เหมือน Haval เอช
ไม่รู้เออ
หกที่สุดท้ายเขามี โอ อี เอ็ม ที่เข้ามา support พอลูกค้าซื้อรถไปเยอะๆอยากเปลี่ยนเขามี
อืม
โอ อี เอ็ม มาเปลี่ยนแล้วผมเห็นคอมเมนต์บางคนในช่อง GEAR UP บอกว่าโอ้ยเปลี่ยนโช้คชุดเดียวจบเลย Haval เอช หก
เพราะเพราะ Haval เอช หก เนี่ยมันลงตัวหมดนะ ในราคาย่อมเยาได้รถตัวถังใหญ่และตัวขุมพลังเขาก็ดีอยู่แล้วอ่ะเออ
ใช่ ใช่ครับ
ก็เปลี่ยนแค่ชุดหนึ่งไป เดี๋ยวรอดู ภาพรวมก็ถือว่าเป็นรถที่ดีไซน์มาดี
ทนเนาะ ยังไงคือดีไซน์มันโดดเด่นกว่าใครในตลาดอยู่แล้วนะครับเป็นทรง
อ่า
boxy เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยแล้วก็ใครที่อยากได้เรื่องของความโดดเด่นแบบนี้ในราคาประมาณล้านสองล้านเงี้ยน่าจะไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ว
อืม จริงก็ไม่ ล้านแปดไม่เกินสองล้านได้ทรงแบบนี้เพราะไม่งั้นกระเถิบไปห้าล้านแล้วนะ
ใช่ครับ เทอร์โบไฮบริดพละกำลังคือสามร้อยห้าสิบแรงม้าหกร้อยกว่านิวตันเมตรเนี่ยดุเดือดมากๆนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับที่เราพาไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์แห่งราชบุรีบอกเลยว่าสนุกมากๆนะอยากให้พาไปแบบรีวิวเที่ยวแบบนี้อีกเนี่ยที่ไม่ใช่อีเวนต์แบบนี้นะอยากให้ไปที่ไหนแบบไม่ไปกับเขาเดี๋ยวไว้ไปกันเอง
เออ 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 โอเค อืมอืม อืม เออ
คอมเมนต์บอกกันหน่อยโคเคนเอาอ่า
เอารุ่นนี้ไปหน่อยสิเออ
อ่า เอาอีโคคาร์รุ่นนี้ขึ้นดอยอินทนนท์หน่อยสิอะไรเงี้ยได้บอกมา
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวจะพาไปลุยกันอีกอย่างแน่นอนปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นบรรยากาศแบบนี้เยอะขึ้น
เดี๋ยวต้องลองดูอ่ะ
นะฮะเพราะบางทีเรา
โอกาสของเขาเออ
กำหนดเวลายากเราอยากทำแบบนี้บ่อยๆแหละครับที่แบบรีวิวรถแล้วแบบได้
อืม
hang out พาเที่ยวพาไปเปิดบรรยากาศใหม่ๆแต่ก็
อืม
ยุ่งๆกันนะครับยังไงฝากกดไลค์
อ่า
Subscribe แชร์และขอบคุณทุกคนที่ตามมาชมจาก Cokey P นะครับ
ไปแล้วครับ
เจอกันครับ ฝนตกแล้วไปต่ออ้อยใจกัน
กิ้งกิ้ง
ไปซะแล้ว
ไปซะแล้วกู